แรงพื้นฐานในธรรมชาติของเรานะครับมีทั้งหมด สี่ แรง แรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์อย่างเข้ม แรงนิวเคลียร์อย่างเข้ม แรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน โดยแรงที่มีขนาดหรือว่าความเข้มน้อยที่สุดนะครับก็คือแรงโน้มถ่วง มันน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ขนาดของแรงโน้มถ่วงนะครับหรือว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับ มันจะมีค่าแปรผันตรงกับขนาดของมวลแต่ละก้อน แล้วก็แปรผกผันกับระยะห่างยกกำลังสองนะครับ กฎนี้นะครับสามารถอธิบายระบบสุริยะของเราได้ดีมากๆเลยนะครับ นักฟิสิกส์นะครับสามารถค้นหาดาวที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ อย่างดาวยูเรนัสแล้วก็ดาวเนปจูนนะครับด้วยกฎข้อนี้นะครับ ส่วนกฎอีกข้อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแรงแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือกฎของคูลอมนะครับ โดยขนาดของแรงนะครับจะมีค่าแปรผันตรงกับขนาดของประจุไฟฟ้าแต่ละตัวนะครับ แล้วก็แปรผกผันกับระยะห่างยกกำลังสอง ยิ่งประจุไฟฟ้ามีค่ามากนะครับ แรงดูดหรือว่าแรงผลักทางไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีค่ามาก แรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับ แล้วก็แรงทางไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นแรงที่ขึ้นอยู่กับระยะห่างยกกำลังสองเหมือนกันนะครับ มันหมายความว่าอัตราส่วนของแรง สอง ตัวนี้นะครับ มันจะมีค่าคงที่เสมอ ถ้าสมมติว่าเรามีโปรตอน สอง ตัวนะครับ เราก็สามารถคำนวณอัตราส่วนนี้ได้นะครับ ด้วยการแทนค่าต่างๆ ลงไป เราก็จะพบว่าแรงผลักทางไฟฟ้าของโปรตอน สอง ตัวนะครับ มันจะมีค่าเป็น สิบ ยกกำลัง สามสิบหก เท่าของแรงโน้มถ่วงนะครับ หรือว่าล้าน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 เท่าเลยนะครับ ก็คือล้านหกครั้งนะครับ ซึ่งค่านี้มันเยอะมากๆเลยนะครับ มันทำให้แรงโน้มถ่วงในระดับอนุภาคเนี่ยมันแทบจะไม่มีผลอะไรเลย แล้วยิ่งถ้าเราจะเอาไปเทียบกับแรงนิวเคลียร์นะครับ ในระดับอนุภาคนะครับ คอนเซปต์ของแรงเนี่ยเราจะไม่ค่อยใช้กันนะครับ แต่เราจะใช้พลังงานศักย์แทนนะครับ แต่เราก็ยังสามารถคำนวณแรงได้อยู่ดีนะครับ โดยแรงเนี่ยจะมีค่าขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์ต่อระยะทางนะครับ หรือก็คือแรงคือ gradient ของพลังงานศักย์ ขนาดของแรงนิวเคลียร์นะครับ มันจะไม่ได้เขียนเป็นสูตรง่ายๆ แบบแรงโน้มถ่วงแล้วก็แรงแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วนะครับ ภายในนิวเคลียสนะครับ โปรตอนและนิวตรอนที่มากระจุกรวมกันเนี่ย เราจะเรียกรวมๆกันว่านิวคลีออนนะครับ ซึ่งมีคนเคยเสนอว่าพลังงานศักย์ระหว่างนิวคลีออน สอง ตัวนะครับ จะเขียนได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้แรงนะครับ เราก็แค่ diff พลังงานศักย์นี้เทียบกับระยะทางนะครับ ถ้าเราลองเปรียบเทียบขนาดของแรงไฟฟ้ากับแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มนะครับ โดยแรงไฟฟ้าที่โปรตอน สอง ตัวจะผลักกันที่ระยะทาง หนึ่ง เฟมโตเมตรนะครับ จะมีค่าประมาณ สองร้อย นิวตันนะครับ ในขณะที่แรงนิวเคลียร์ระหว่างโปรตอน สอง ตัวที่ระยะทาง หนึ่ง เฟมโตเมตรนะครับ จะมีค่าประมาณ แปดพัน นิวตันนะครับ ซึ่งมีค่ามากกว่าแรงไฟฟ้าประมาณ สี่สิบ เท่าเลยนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมโปรตอนหลาย ๆ ตัวนะครับถึงมากระจุกรวมกันในนิวเคลียสได้นะครับ โดยไม่ถูกแรงไฟฟ้านะครับผลักออกไป แต่ว่าแรงนิวเคลียร์นี้นะครับมันทำงานที่ระยะทางสั้นมากๆนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจักรวาลของเรานะครับไม่ถูกดูดรวมเข้าหากันหมดนะครับ ส่วนแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนนะครับ sense ของมันเนี่ยจะไม่ใช่แรงดูดหรือว่าแรงผลักเหมือนแรงอื่นๆแล้วนะครับ การเปรียบเทียบขนาดของแรงนะครับเราเลยไม่สามารถทำตรงๆเหมือน สาม แรงที่ผ่านมาได้นะครับ โดยสรุปนะครับแรงโน้มถ่วงนะครับมีค่าน้อยมากในระดับอนุภาคนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงมันเลย แต่ในสเกลใหญ่ๆระดับจักรวาลนะครับแรงโน้มถ่วงเนี่ยจะมีค่ามากจนแรงอื่นๆ ก็ไม่ต้องเอามาคิดเหมือนกันครับ ส่วนเหตุผลว่าทำไมแรงโน้มถ่วงมันถึงน้อยกว่าเพื่อนนะครับ ในมุมมองเชิงทฤษฎีนะครับก็บอกว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันอาจจะหลุดไปในมิติอื่นที่สูงกว่า สี่ มิติก็ได้นะครับ ซึ่งจะใช่หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันต่อไปนะครับ